ในส่วน Bitcoin อี ที เอฟ ไม่มีอะไรจริงเราพูดถึงไปแล้วนะ มันจะเป็นสิ่งสำคัญอันนึงคือเมื่อกี้เราพูดถึงว่าสิ่งที่ drive ราคา Bitcoin คือ demand อี ที เอฟ จะเป็นตัวที่สามารถเขาเรียกว่า external demand จำนวนมากได้ นะฮะแล้วการที่ซื้อ Bitcoin เข้า exposure ในบริษัทเหล่านี้ซื้อเพื่อการเก็งกำไรหรือซื้อเพื่อการเก็บออม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะนำเอาความผันผวนจำนวนมากกว่าเดิมเข้ามาในตลาดได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเรามองโลกเป็นกลุ่ม BRICS versus เอ่อกลุ่ม ยู เอส Dollar จี เจ็ด และกลุ่มเรียกว่ากลุ่ม ไอ เอฟ ไอ นะฮะก็คือในกลุ่มของ World Bank ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ World Trade Organization เนี่ยสงครามนี้มันไม่ได้มีแค่สองฝ่ายนะ Bitcoin มันมาเป็นในลักษณะของทางออกของคนที่แบบไม่ได้เอาอะไรกับสงคราม คือเวลาที่เงินของคุณมัน inflate ที่มันมันกำลังเสื่อมค่าที่ประมาณ ร้อยถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยนะฮะถือ shitcoin ยังดีกว่าเลย ผมคาดหวังว่าส่วนใหญ่จะถือในส่วนของ stable coin ดอลลาร์ด้วยซ้ำสำหรับประเทศเหล่านี้ดอลลาร์คือมาตรฐานทองคำเลย เงินเขา depreciate ที่เราบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ depreciate against dollar นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับประเทศอย่างอาร์เจนตินาอย่างตุรกีที่เพิ่งแบบเจอเงินเฟ้อ สองร้อยถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปีลงไปเนี่ยนะครับซื้อเครื่องซักผ้าแล้วถือไว้เนี่ยยังดีกว่าถือเงินสด นะฮะถ้าใครไปที่งาน บี ที ซี สองพันยี่สิบสาม ก็จะแบบใช้ Lightning จ่ายทุกอย่างได้อะไรเงี้ยคือมันมันสะดวกสบายมันรวดเร็วจนหลายคนก็งงว่าแบบจะใช้ระบบอื่นทำไมด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะ
ผมเหลือเวลากับอาจารย์ตั้มว่าสิบนาทีเนี่ยครับผมผมขออนุญาต กลับมา topic ที่ผมบอกอาจารย์ตั้มกันสามอย่างผมอาจารย์ตั้มเลือกน่าจะคุยได้แค่เรื่องเดียวนะครับหนึ่งคือคุยเรื่อง อี ที เอฟ ของของ Grayscale หรือนะครับมาคุยเรื่องของ Bitcoin adoption ในประเทศที่เงินเฟ้อสูง พวกตุรกีกับอาร์เจน หรือ การที่ X Platform ได้ license อันนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนกำลังสงสัยว่าในอนาคตเนี่ย X Platform จะมาทำเป็น exchange หรือเปล่า อาจารย์ว่า สาม เรื่องนี้ คุยเรื่องไหนกันดีครับ
จริงๆสองเรื่องแรกผมตอบสั้นๆได้
อ่าได้ครับถ้างั้นขอ
นะฮะก็
Bitcoin อี ที เอฟกับ
ใน ในส่วนในส่วน Bitcoin อี ที เอฟ ไม่มีอะไรจริงเราพูดถึงไปแล้วนะฮะก็ติดตามข่าวได้ผมไม่ได้ใส่ใจอะไรกับมันมาก มันจะเป็นมันจะเป็นสิ่งสำคัญอันหนึ่งคือเมื่อกี้เราพูดถึงว่าสิ่งที่ drive ราคา Bitcoin คือ demand อี ที เอฟ จะเป็นตัวที่สามารถ tap to tap เขาเรียกว่า external demand จำนวนมากได้นะในส่วนฟังก์ชันของ supply Bitcoin มันพร้อมแล้ว แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยอย่าไปหวังว่ามันจะเป็นแรงบวกอย่างเดียว อย่าลืมว่ามันมาพร้อมกับความคาดหวัง และเมื่อมีความคาดหวังแล้วเนี่ย เเวลาตลาดผิดหวังเนี่ยมัน react ตรงกันข้ามเสมอ นะเพราะฉะนั้นสมมุติว่า เเวลาไปจนถึงวันพิจารณา อี ที เอฟ อีกรอบหนึ่งราคาก็อาจจะกระเตื้องขึ้นก่อนถึงวันนั้นอะไรเงี้ยนะพอพิจารณาเลื่อนอีกรอบก็ร่วงอีกอย่างงี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลต่อราคา นะครับแล้วถ้า approve แล้วก็ไม่ได้แปลว่ามันจะขึ้นอย่างเดียวเออเราจะรู้ได้ไงว่าเขาใช้ อี ที เอฟ ตรงนั้นเพื่อเพื่อซื้อ Bitcoin เข้าเป็น exposure หรือว่าจะใช้ในการ hedge นะฮะแล้วการที่ซื้อ Bitcoin เข้า exposure ในบริษัทเหล่านี้ซื้อเพื่อการเก็งกำไรหรือซื้อเพื่อการเก็บออม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะนำเอาความผันผวนจำนวนมากกว่าเดิมเข้ามาในตลาดได้ ผมไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่กับเรื่องนี้ เอาจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นตามธรรมชาติที่มันจะต้องเป็น นะฮะมันเหมาะสำหรับบาง
ครับ
Product แต่ว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียซึ่งน้ำหนักพอๆกัน นะในส่วนของเรื่องของประเทศที่มีการใช้คริปโตใช้
อืม
Bitcoin เนี่ยนะฮะคุณคริสถามว่าอย่างในอย่างในตุรกีทำไมมันเขาไม่ได้ใช้ Bitcoin อย่างเดียวถ้าว่า Bitcoin มันดีทำไมมีการถือ Ethereum ด้วยมีการถือเอ่อ stable coin ด้วย อันนี้จริงๆตอบได้ง่ายมากเลยคือ คือเวลาที่เงินของคุณมัน inflate ที่มันมันกำลังเสื่อมค่าที่ประมาณ ร้อยถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยนะฮะ ถือ shitcoin ยังดีกว่าเลย ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะถืออะไรก็ได้ฮะ จริงๆผมผมคาดหวังว่าส่วนใหญ่จะถือในส่วนของ stable coin ดอลลาร์ด้วยซ้ำเพราะว่าสำหรับสำหรับประเทศเหล่านี้ดอลลาร์คือมาตรฐานทองคำเลย
อืม
ถูกไหมในเงินเขาเงินเขา depreciate ที่เราบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือ depreciate against dollar นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับประเทศอย่างอย่างอาร์เจนตินานะฮะอย่างอย่างตุรกีที่เพิ่งแบบเจอเงินเฟ้อ สองร้อย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปีลงไปเนี่ยนะครับ ซื้อเครื่องซักผ้าแล้วถือไว้เนี่ยยังดีกว่าถือเงินสด อันนี้เราเห็นเลยนะนะคนก็แบบกว้านเวลาเงินเฟ้อพวกนี้ของขายดีนะ
อืม
คนกว้านซื้อของทุกอย่างที่จะหาได้ เพราะว่าการถือเงินไว้พรุ่งนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรได้แต่ซื้อของไว้พรุ่งนี้เราแลกเงินได้มากขึ้นแล้วไปซื้ออาหารได้เงี้ยนะฮะ
อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างสินทรัพย์ทุกประเภทที่สามารถคงมูลค่าได้ดีกว่าเงินที่กำลัง depreciate อย่างรวดเร็วเนี่ย จะเป็นสินทรัพย์ที่ดีกว่าเงินทั้งนั้น
อืม
คราวนี้แล้วเขาจะถืออะไรล่ะเขาจะถือของที่เขาสะดวกในการใช้งาน
ครับ
นะฮะผมมองว่าจริงๆ สิ่งที่มันจะสะดวกที่สุดก็คือ stable coin ในปัจจุบัน เพราะเขายังทำการค้าขายผ่านดอลลาร์แล้วก็ คู่ค้าคู่ขายทั้งหลายต่างประเทศเนี่ยก็พร้อมที่จะรับ stable coin เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับมากกว่าที่จะรับ Bitcoin กลุ่มคนจำนวนน้อยเท่านั้นแหละที่จะมอง
อืม
Bitcoin เพราะว่า Bitcoin อาจจะมองเป็นทรัพย์สินสำหรับการเก็บออมและการขนทรัพย์หนีออกนอกประเทศอะไรพวกนี้มากกว่า ซึ่งการที่เราเห็นว่าแบบ investor หกสิบเปอร์เซ็นต์มี Bitcoin ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใหญ่พอสมควร นะครับอ่า
อืม ครับขอขออีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ในมุมมองเนี้ยครับ
อืม
คือนอกจากจะอธิบายอธิบายให้เราฟังแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงถึงเลือกเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดเรามองในภาพใหญ่ของ Bitcoin เนี่ยการที่ที่คนเหล่านี้ก็เลยเลือกที่จะถือ Bitcoin เพื่อมา hedge เงินเฟ้อเขาสามารถดำรงชีวิตเนี่ยครับก็คือถือเป็น Bitcoin ถึงเวลาแล้วก็แลกออกหรือว่าไปไปใช้ซื้อของอะไรในยามจำเป็นได้เนี่ยมันมันทำได้อย่าง
อืมอืม
successful หรือยังแล้วมันเป็นแบบตัว proof ว่า theory ของ Bitcoin ที่มาช่วยในเรื่องแก้ปัญหาเหล่านี้มันมันเป็นเหมือนเป็นจุด test ที่ทำได้จริงหรือเปล่าครับหลังจากที่มันเวลามันผ่านมาเป็นปีแล้วที่เงินเฟ้อยังสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับว่า economy เขาต้องการอะไรอะนะฮะถึงบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันน่าจะไปทางด้าน ยู เอส dollar stablecoin มากกว่า เพราะว่ามัน adapt ง่ายกว่านะฮะทั้งในแง่กฎหมายทั้งในแง่บัญชี
อืม
คือในที่สุดแล้วการของการค้ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆเยอะมากกว่าแค่เงิน แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มมีแล้วล่ะ ผมว่าเราก็เริ่มเห็นกระแสนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะเราก็ติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอาร์เจนตินาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตุรกีอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อืม
มันก็เริ่มมีการที่แบบว่าเออถ้าคุณตั้งสินค้าราคาเป็นไลราเงี้ยเออ ต้องเปลี่ยนป้ายราคาทุกวันอ่ะตั้งเป็น sat แล้วเท่าเดิม เฮ้ยกลายเป็นว่าตั้งราคาสินค้าเป็น sat ง่ายกว่าอ่ะตั้งราคาเป็น sat จ่ายเป็น sat รับเป็น sat sat นี่คือหน่วยซาโตชิคือหน่วยย่อยของบิตคอยนะนะฮะ
อืม
มันมัน
มัน stable มากกว่าเนอะอืม
มันจะกลายเป็นว่ามัน stable มากกว่ามันง่ายกว่า แต่ว่าในแง่หนึ่งบางทีเขาอาจจะตั้งเป็นดอลลาร์มากกว่าเพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงนั้นมากกว่าคือคนพวกนี้ เขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะมองว่าแบบเราจะใช้ the hardest money ดีที่สุดเก็บออมที่สุดมันคือการเอาตัวรอดนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ดีกว่าสกุลเงินในประเทศของเขาเขาพร้อมใช้ได้เออแล้วแล้ว drive ในการที่จะสร้างระบบที่จะสามารถทำให้ Bitcoin ใช้ตรงนี้ได้ จริงๆ อุปสรรคมันไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีของ Bitcoin Lightning ทุกวันนี้สามารถใช้ได้สะดวกแล้วนะฮะถ้าใครไปที่งาน บี ที ซี สองพันยี่สิบสาม ก็จะแบบใช้ Lightning จ่ายทุกอย่างได้อะไรเงี้ยคือมันมันสะดวกสบายมันรวดเร็วจนหลายคนก็งงว่าแบบจะใช้ระบบอื่นทำไมด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะ เอ่อแต่ว่ามันยังมีข้อจำกัดอื่นหลักๆก็เรื่องของเนี่ยการทำบัญชีการทำภาษีต่างๆนานาซึ่งมันถูกล็อกเอาไว้ด้วยกฎหมายนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นข้อหนึ่งที่ต้องเป็น hurdle ที่ต้องผ่านไปนะแต่ว่าบางครั้งถ้าแรงกดดันมันมากขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเริ่มเห็นบาง economy บางสังคมที่เรียกว่าช่างหัวกฎหมายมันแล้วฉันก็สร้าง circular economy ของฉันเองภายใต้สกุลเงินเหล่านี้อันนี้เริ่มเห็นแล้วนะในตุรกีเริ่มเห็นแล้วใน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  อาร์เจนตินาจริงๆเป็นเคสที่น่าสนใจ มากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่า ประธานาธิบดีที่เพิ่งได้รับเลือกตั้งไปคนล่าสุด ก็ประกาศ ตกตกลงสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะเห็นได้คะแนนเสียงไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือก็คือไม่ได้ไม่ได้ถล่มทลายมาก
อืม ไม่
แต่ว่าก็ประกาศยกประกาศจะยุบแบงก์ชาติ
อืม
นะ
โอ้
แล้วก็ใช้ Bitcoin เป็น legal tender เลย
โอ้โอเคครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันเป็น development อันหนึ่งที่น่าติดตาม แล้วคนคนนี้เป็น Bitcoiner มามานานพอสมควร นะครับ
อืม
แต่ว่าด้วยคะแนนด้วยคะแนนเลือกตั้งที่ชนะเข้าไปก็จริง แต่ว่าห่างจากอันดับ สอง อันดับ สาม ไม่มากเนี่ยถ้าเราเอา สอง สาม บวกกันเขามีคะแนนมากกว่าเนี่ยมันก็สถานการณ์คล้ายๆบ้านเราเนาะเราก็ไม่รู้เขาจะมีอำนาจต่อรองทางการเมืองที่จะ
อืม
ผลัก agenda พวกนี้มากน้อยขนาดไหน นะครับ
โอเคไม่ว่าจะเป็นในสมัยนี้หรือสมัยหน้าแต่แปลว่าจิ๊กซอว์แต่ละตัวครับเอกวาดอร์ตุรกีอาร์เจนตินาเนี่ยทุกอย่างกำลังเดินไปในทางที่อาจารย์ตั้มวาดภาพใหญ่อยู่สำหรับ
อืมอืม
Bitcoin ใช่ไหมถ้าอย่างนั้น
อ่าครับผมนะฮะคือประเทศที่เป็นเบี้ยล่างสำหรับระบบการเงิน
ต่อ
fiat เนี่ยผมมองว่าเขาจะมองหาทางออก ซึ่งทางออกอาจจะเป็นการพยายามอัปเกรดตัวเองขึ้นในระบบ ladder ของระบบเงิน fiat เช่นไปใช้ดอลลาร์ stable coin ก็คือเทียบเท่ากับอเมริกาเลย ฉันมีเงินแบบดอลลาร์หรือพยายามหนีออกจากระบบนั้นเลยนะซึ่งเราก็แบบนำทีมโดยเอลซัลวาดอร์มาแล้ว เราก็เห็นประเทศอื่นค่อยๆ มันขยับตัวยากด้วยเรื่องกฎหมาย แล้วก็เรื่องของ geopolitics เนี่ยมันเป็นการการที่คุณจะประกาศว่าคุณใช้ Bitcoin legal tender อย่าลืมว่าคือการประกาศสงครามกับอเมริกานะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจนี้ไม่สามารถทำได้ง่ายๆนะครับก็ต้องค่อยๆรอดู
โอ้ ทำไมถึงถึงถึงก็เป็นการประกาศสงครามขนาดนั้นครับอาจารย์ ขอไปนิดนึงคือ
อย่าลืมว่าระบบดอลลาร์คือระบบของการควบคุม นะฮะ
อ่าโอเค
ระบบดอลลาร์แล้วระบบเงินที่สร้างด้วยหนี้คือระบบของการควบคุม ประเทศที่เป็นเมืองขึ้นทั้งหลาย และปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเรา จริงเล่าเล่าตรงนี้audience อาจจะผิดนิดนึงแต่บางทีก็ต้องบอกว่า เราอาจจะถูกหลอกนะว่าสงครามโลกมันเป็นยังไง แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะ เมืองขึ้นกันเต็มไปหมดเลยนะ
ไม่งั้นต้องถามอย่างนี้ต่ออาจารย์ไม่งั้นเพราะกลุ่ม BRICS เนี่ยก็ประกาศสงครามกับอเมริกาสิครับถ้าอย่างนั้นที่พยายามมาก่อแบบอ่าโอเค
ถูกต้องใช่ครับ เขาเขาประกาศเขาประกาศออกหน้ามานานแล้ว
ไม่แน่ใจว่าจะอืม
แล้วจริงๆก็คือ coalition ของกลุ่มประเทศอีกกลุ่มหนึ่งที่ประกาศสงครามอเมริกา กลุ่ม BRICS เนี่ย พยายามที่จะสร้างสกุลเงินของตัวเองออกจากดอลลาร์มานานมาก แต่ว่าที่ทำไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่ามันอยู่สองอย่างด้วยกันที่ทำให้ทำไม่ได้ นะฮะอันแรกเลยก็คือความแข็งแกร่งของดอลลาร์และอเมริกาเอง ความสามารถในการ sanction การค้าต่างๆทำไปเนี่ยผลเสียเยอะกว่า แล้วก็อำนาจทางเศรษฐกิจของกลุ่ม BRICS เนี่ยก็ยังน้อยกว่าทางกลุ่มเอ่อ จี เจ็ด นะฮะแต่อีกอันนึงเลยที่ที่สำคัญก็คือในกลุ่ม BRICS กันเองก็ไม่ได้สามารถตกลงกันได้นะจะใช้สกุลไหนจะเอาอะไรมามาอยู่ตรงกลางเลยต่ออะไรเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่อ่าถ้าพูดกันตรงๆก็คือแบบเข้าห้องประชุมกันใครจะเป็นผู้นำเหมือนตอนสมัย Bretton Woods อะอเมริกาในที่สุดก็ยึดหัวหาดเป็นผู้นำขึ้นมาได้ด้วยการบอกว่าใครเถียงก็คือยิงทิ้งให้หมดอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้เนี่ย
อืม
BRICS เอ่อเขาเรียกว่าอะไรตัวเลขทางเศรษฐกิจ มูลค่าทางเศรษฐกิจของ BRICS เนี่ยเริ่มโตกว่า จี เจ็ด แล้ว เพราะฉะนั้นเขามีอำนาจต่อรองมากขึ้น ในขณะที่ดอลลาร์อ่อนแอลงเรื่อยๆ เขาประกาศที่เขาจะเลิกใช้ดอลลาร์แล้ว แต่มันก็ยังมีhurdle อื่นๆ จะหันมาใช้ทองคำในที่สุดก็จะมีคำถามแหละว่าทองคำเก็บที่ไหน
อืม
แล้วทองคำเก็บที่ไหนในที่สุดก็ต้องเก็บที่กลุ่มที่ประเทศในกลุ่ม BRICS ที่มีอำนาจทหารมากที่สุดเพื่อความปลอดภัย
อืม
เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็จะเกิดการรวมศูนย์ทองคำแล้วในที่สุดก็ปัญหาเดิมก็กลับตามมาอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเรามองโลกเป็นกลุ่ม BRICS versus เอ่อกลุ่ม ยู เอส Dollar จี เจ็ด และกลุ่มเรียกว่ากลุ่ม ไอ เอฟ ไอ นะฮะก็คือในกลุ่มของ World เอ่อ World Bank ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็เอ่อ World Trade Organization เนี่ย เอ่อสงครามนี้มันไม่ได้มีแค่สองฝ่าย บิตคอยมันมาเป็นในลักษณะของทางออกของคนที่แบบไม่ได้เอาอะไรกับสงคราม
อืม
มันจะเป็น pacifist ในแง่ที่ว่าไม่ได้ไปสู้รบกับใคร แต่ว่าเป็นทางหนีสำหรับคนที่ต้องการจะหนี
อืม
นะครับแล้วแล้วการที่มันสามารถอยู่รอดแล้วก็เติบโตมาได้ทุกวันนี้มันก็เป็นหลักประกันว่าผู้คนมีทางหนี ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้โลก
อืม
มี scenario มากกว่า total war ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่ามันจะ
อืม
play out ยังไงนะ มันจะเป็นไปยังไงเราก็ไม่มีทางรู้ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้ก็คือกลุ่มประเทศที่แบบ
อืม
บริกก็ไม่เอานะฮะอเมริกาก็ไม่อยากได้เราก็เริ่มเห็นเขาเข้ามาหา Bitcoin มากขึ้น
บิตคอยโอเค
แล้วตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมทำให้ผมค่อนข้างกังวลในส่วนของคริปโตด้วยว่า มันจะพาประเทศเหล่านี้เจอกับ ความเรียกว่า หายนะได้ถ้าหลงทาง
อืม
นะครับ
หลงทางนี่คือเพราะว่าประกาศเป็นศัตรูกับอเมริกาเหรอครับหรือไงที่บอกว่าหลงทางพอไป adopt ตรงนี้แล้ว
อ่ะไม่ไม่หลงทางเพราะคริปโตเฉย
เราจะหลงทางได้ยังไงขยายความหนึงครับอาจารย์ครับการหลงทางด้วยคริปโต
คริปโตไม่ใช่บิตคอยฮะนะฮะแค่ว่าพอเกาะมาอยู่เกาะมาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยบางทีมันทำให้คนเข้าใจผิดได้แค่นั้นเอง
คือยังไง อ๋อโอเคอ่าเข้าใจแล้ว อืมโอเคแต่ก็คงไม่
อืม คือการหนีไปหาคริปโตมันไม่ใช่การหนี
ก็เหมือนกับที่เราคุยกันในหัวข้อข่าวว่ายังยังมีการหนีไปสู่คริปโตตัวอื่นที่ไม่ใช่ไม่ใช่ Bitcoin แต่คราวนี้แต่ว่าในการ adopt
ในที่สุดในที่สุดเขาก็จะต้องเรียนรู้บทเรียนราคาแพงบางอย่างนะครับ
โอเคในตรงนั้นแต่ว่านั่นคือ individual เนี่ยอาจารย์แต่ถ้าเกิดใคร adopt เป็น national tender ยังไงก็ต้องเป็น Bitcoin อยู่แล้วเนอะคงไม่มีใครจะเอาแบบ other coins มาเป็น <laughs> national tender หรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็จะเป็นความความเสี่ยงระดับบุคคลมากกว่าความเสี่ยงระดับประเทศมาถ้าอย่างนั้น
อ่าใช่ หวังว่าอย่างนั้นคือคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือบางประเทศอาจจะทะลึ่งประกาศว่าใช้คริปโตเป็นเงินได้ในประเทศเนี่ยอันนี้คือคือเละ บอกเลยว่าเละ นะฮะ
แว่วๆว่าจะมีเหรออาจารย์ผมยังไม่เคยมีจิตเหรอครับอาจจะเหรอเออแปลก
เรียกว่าเสียวๆแล้วกัน
โอเค
นะครับอ่าคือคือ either Bitcoin หรือว่าคุณจะไปใช้ดอลลาร์หรือคุณจะใช้เอ่อ
ได้ครับ
BRICS แล้วแต่นะฮะแต่ถ้าถ้าคริปโตคือคุณกำลังยกอธิปไตยทางการเงินให้กับกลุ่ม developer บริษัทเอกชนบางกลุ่มที่แบบ ตั้งบริษัทขึ้นมา rug pull ผู้คนเงี้ยมันมันมันเละแน่นอนนะ
อืม
อย่าให้โลกทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ครั้งแรกของ TraderKP กับงานสัมมนาครั้งใหญ่ Follow the Future รู้ทันอนาคต อัปเดตโลกการลงทุนที่กำลังเปลี่ยนไป เทรนด์ธุรกิจที่จะไม่เหมือนเดิม Follow the Future การรวมตัวนักลงทุนผู้สนใจโลกแห่งอนาคต สัมมนาที่ไม่เหมือนใครที่จะสร้างพื้นที่พบปะกับนักลงทุนสายเทคตัวจริง ที่คุณจะสามารถเลือกนั่งร่วมโต๊ะกับเพื่อนนักลงทุนที่สนใจในหุ้นสายเดียวกันได้ เพื่อทำความรู้จักและแชร์มุมมองกัน ทางเราจัดไว้ให้ทั้งหมด หก ธีมไม่ว่าจะเป็น หุ้นไทยหรือสาย วี ไอ หุ้น Growth หรือหุ้น Tech หุ้นสหรัฐ หุ้นจีน หุ้น อี วี จีน และหุ้น Tesla พร้อมฟังความรู้จาก speaker สุดพิเศษ สิบสอง ท่าน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน วี ไอ ผู้เชี่ยวชาญด้าน Alternative Investment ซี อี โอ สาย tech และนักวิเคราะห์นักลงทุนหุ้นนอกตัวจริง ที่จะมาอัปเดตโลกแห่งอนาคตแบบจัดเต็ม และพิเศษสุดๆ กับ session โต้วาทีระหว่าง Tesla Investor Thailand และ อี วี หุ้นจีน ค่าย อี วี ไหนจะน่าลงทุนกว่ากัน เท่านั้นยังไม่พอยังจะมีบุฟเฟ่อาหารกลางวันที่เรียกได้ว่าฟังสนุกอิ่มท้องพร้อมพบปะเพื่อนนักลงทุนใจกลางเมืองณ Royal Bangkok Sports Club คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มาเจอกันวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้กันได้เลยครับ